สวัสดีครับผม ผมปลั๊ก AB Premium Motor ครับจี๊ดจ๊าดแบบนี้นะครับ สีแดงแบบนี้นะฮะ มันคือ Mercedes-Benz CLA สองห้าศูนย์ AMG Dynamic ครับ รถคศ สองพันสิบสี่ จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า ครับ กับราคาเบา ๆ ครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ออปชั่น AMG รู้อยู่แล้วว่าครบครบล้นล้นแน่นอน ใครอยากได้สีแดงตามมาดูในคลิปครับ ได้มาแล้วครับเพิ่งมาเลยครับ สภาพใหม่แบบนี้เจ้าของดูแลดีมากๆเลยนะครับ ซื้อมาปุ๊บตั้งขายปั๊บครับ มาดูในส่วนของไฟหน้าครับ ไฟหน้าของเขาเป็นไฟหน้าแบบไบซีนอนนะครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ตามสไตล์ ซี แอล เอ ตัวโคมไฟหน้าสวยเลย สวยเป๊ะเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยแตกหักบิ่นลายงาต่างๆ ไม่มีครับ กระจังหน้าลักษณะเป็นแบบ Diamond Grille นะครับ แบบเพชรนี่เอง สวยเลยนะครับ Diamond Grille อยู่ครบหมดทุกเม็ด โลโก้ Mercedes อยู่ตรงกลาง คิ้วโครเมียมซ้ายขวา ครบไม่มีแตกหักนะครับ โลโก้ Mercedes ฝังอยู่ตรงกระโปรงหน้าครับ ส่วนด้านล่างครับ ในส่วนของกันชน AMG ครับ รังผึ้งต่างๆ สมบูรณ์มาก มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะให้เรียบร้อยสำหรับด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ลิ้นของเขาก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะครับ มาครับ ตามมาดูทางด้านข้างกันดีกว่าครับ AMG ครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ล้อ AMG ห้า ก้าน Double Spoke ตาดาวแบบนี้นะครับ เป็นล้อ AMG ขอบ สิบแปด นิ้วครับ ไม่คดไม่ดุ้งไม่ไม่ร้าวไม่แตกใดๆทั้งสิ้นนะครับ รัดด้วยยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ ตัวยางสภาพยางดีเยี่ยมเลยนะครับ กระจกมองข้างครับ ลักษณะ C shape เป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับ พับได้กางได้นะครับ ปรับองศาได้หมดทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างทำงานเป็นปกติหมดทุกอย่าง คิ้วโครเมียมขอบกระจกครับ อยู่ครบนะครับ มีร่องรอยขนแมวเล็กน้อยเท่านั้นเอง แล้วก็ในส่วนของประตูของเขานะครับ กระจกเป็นแบบ frameless แล้วไม่มีขอบกระจกให้กวนใจทั้งบานหน้าและบานหลังครับ เป็นแบบ frameless หมดแล้ว กระจกหล่นให้เรียบร้อยปุ๊บแบบนี้นะครับ ด้านบน จะมีในส่วนของ Panoramic Glass Roof บานใหญ่ครับ เป็นหลังคาแก้วบานใหญ่เลยนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมแน่นอน ไม่มีรอยแตกชำรุดเสียหาย ชัวชัวปั๊บป้าบเลยนะครับ มาตามมาดูทางด้านท้ายรถกันดีกว่าครับ มาถึงทางด้านท้ายรถครับ ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ ครับ เป็นลักษณะตัวรถเนี่ยออกสีแดงแล้วก็ตัดสีดำนะครับ shark fin เป็นลักษณะสีดำครับ อยู่ด้านบนของหลังคานะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายเนี่ยโลโก้ ซี แอล เอ Mercedes-Benz อยู่ครบนะครับโคมไฟท้ายเป็นแบบก้อนเดียวลักษณะเป็นแบบคล้ายทรงใบไม้นะครับ สวยงามมากระบบไฟฟ้าทุกอย่างใช้งานได้ครบนะครับ ตัวกันชนท้ายนะครับ สวยเลยนะครับ เป็นกันชนท้ายแบบ AMG มีในส่วนของช่องดักลมให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของรังผึ้งต่างๆ ที่เป็นลักษณะของพลาสติกสีดำแบบนี้นะครับ ไม่มีร่องรอยแตกหักเลยนะครับ ปลายท่อออกคู่เดิมโรงงานเลยนะครับ ขอแก้ข้อมูลนิดนึง เมื่อกี้ผมบอกว่าด้านหลังมีเซ็นเซอร์นะครับ ตรงนี้ด้านหลังไม่มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับสำหรับ ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ สีแดงคันนี้ แต่มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยนะฮะ ตามมาดูในส่วนของฝาท้ายของเขาบ้าง ตัวฝาท้ายของเขาสภาพโช้คดีเยี่ยมเลยนะครับ เด้งๆเลย ไม่ล้าไม่หย่อนเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่ใส่สัมภาระด้านหลังไม่ได้ลึกมากนะครับ แต่ว่าใส่ของได้เยอะ นี่เอื้อมมือสุดมือเลยนะครับ ก็ใส่ของได้เยอะอยู่นะครับ กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ใส่ได้แน่นอนนะครับ ชุด First Aid Kit อยู่ครบเลยนะครับปฐมพยาบาลเบื้องต้น ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของหลุมอะไหล่ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะวางของมีค่าหลบสายตาต่างๆนะครับ หูลากแม่แรงต่างๆ อยู่ครบหมดทุกอย่างไม่เคยเอาออกมาใช้เลยนะครับ บอดี้สวยแน่นอนนะครับ คันนี้ใครจ้องอยู่ ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ สีแดงรีบเลยนะฮะ ตามมาดูทางด้านในกันดีกว่าครับ ตามมาดูครับ มาถึงทางด้านในของเจ้า ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ คันนี้เป็น AMG นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้ลักษณะของไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยแบบตูดตัด AMG รวมถึงตัวทรงเบาะของเขานะครับ ที่เป็นลักษณะ Alcantara สลับกับตัวหนังแท้เดินด้ายสีแดงเดิมโรงงานเลยนะครับ ปรับไฟฟ้าครับ ยกเว้นหัวหมอนครับ เพราะว่าตัวพนักพิงเนี่ยเชื่อมต่อของหัวหมอนเรียบร้อยแล้ว หัวหมอนเลยไม่ได้แยกชิ้นส่วนจากตัวพนักพิง แต่ว่าไฟฟ้าทุกอย่างเอนปรับได้หมดครับ ขึ้นลงในส่วนของเบาะรองนั่งนะครับ เดินหน้าถอยหลังใช้งานได้ครบนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ Memory ตัวเบาะเนี่ยให้ สาม จุดด้วยกันนะครับ ปลดล็อกล็อกรถนะครับ สัญลักษณ์อยู่ครบหมดทุกอย่างชัดเจนนะครับ มือเปิดลักษณะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้ รวมถึงปุ่มกระจกออโต้ทั้ง สี่ บาน รวมถึงในส่วนของปุ่มกระจกมองข้างนะครับ ปรับไฟฟ้าพับได้กางได้เป็นปกติหมดทุกอย่างนะครับ สัญลักษณ์ชัดเจนนะครับ ไม่มีลอกลางเลือนเลยนะครับ ในส่วนของปุ่มด้านล่างนะครับ ปุ่มเปิดฝาท้ายก็อยู่ในส่วนของด้านล่าง มือจับต่างๆนะครับ ลักษณะหนังเดินด้ายแดงสวยเลย ต่อเนื่องครับ มาดูในส่วนของพวงมาลัยของเขาบ้าง พวงมาลัย multifunction ครับ ด้านซ้ายจะเป็นในส่วนของฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็น Reset trip ต่างๆ ตั้ง trip A trip B ต่างๆ ทุกอย่างทำงานได้เป็นปกตินะฮะ แล้วก็เลื่อนดูในส่วนของ Consumption อัตราการกินน้ำมันต่างๆ ตั้งแต่สตาร์ทนู่นนี่นั่น เราสามารถทำได้หมด เปลี่ยนได้หมดนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นส่วนของรับสายวางสาย เพิ่มเสียงลดเสียงกด mute ได้เรียบร้อย ด้านหลังพวงมาลัยครับ มาพร้อมกับ Paddle Shift ด้วยนะครับ คันนี้เรียกว่าคุ้มค่าแน่นอนขับสนุกมันมาก ๆ นะครับสำหรับเจ้า ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ นะครับ Paddle Shift คันนี้นะครับ ซ้าย down ขวา Shift up นะครับ แล้วก็ในส่วนของหัวเกียร์นะครับ คันเกียร์ย้ายจากตรงกลางมาอยู่ทางด้านหลัง ด้านคอพวงมาลัยแล้วนะครับ เล่นง่ายเข้าใจง่ายมาก ก้านปัดน้ำฝน ก้านไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายครับ แล้วก็ในส่วนของก้าน cruise control จะอยู่ทางด้านล่างนะครับ ส่วนการขยับในส่วนของตัวพวงมาลัยครับ เป็นแบบถอดสลักนะครับปลดสลักเข้าออก ดึงเข้าดึงออก สี่ ทิศทางครับผม ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบออโต้ให้เรียบร้อยแล้ว กุญแจของเขาเป็นลักษณะกุญแจแบบน้ำเต้านะครับ ลักษณะแบบโครเมียม ใช้เสียบแล้วก็บิดสตาร์ทเอานะครับ มาดูต่อเนื่องครับในส่วนของช่องแอร์ครับ ด้านหน้า ซี แอล เอ Mercedes-Benz ค่อนข้างให้ช่องแอร์มาจุใจเลยนะครับ ด้านหน้ามีด้วยกันถึง ห้า ช่องเลยนะครับ ลักษณะของตัวช่องแอร์เนี่ยคล้ายๆ เครื่องยนต์ของเครื่องบินเลยนะครับ เป็นลักษณะของใบพัดต่างๆ อย่างนี้ เปิดปิดได้นะครับ สวิงนะครับได้หมดทุกอย่างนะครับ ไม่มีเสียหายชำรุดเลยนะครับ แล้วก็ลักษณะของตัวช่องแอร์ต่างๆ ลมแอร์ต่างๆ ออกมาเนี่ยบอกเลยว่าคันนี้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ มาดูในส่วนของตัวจอมัลติมีเดียครับ ตัวจอมัลติมีเดียเราสามารถเล่นผ่านตัวปุ่มตรงนี้ได้ ปุ่มตรงกลางของเขาได้นะครับ สามารถ scroll ซ้ายขวาได้นะครับ back ได้นะครับ แล้วก็จะดูในส่วนของ Vehicle Setting ต่างๆทำได้หมด เราจะมาดูในส่วนของ Ambient Light นะครับ Ambient Light มีความสว่างได้ถึง ห้า ระดับ แล้วก็จะมาดูในส่วนของ Navigation ครับ คันนี้ไม่ได้อัปเดต Navigation จากศูนย์บริการมานะครับ ถ้าใครอยากเดินทางผ่านการนำทางโดยตัวจอเดิมโรงงานของเขาก็ไปอัปเดตที่ศูนย์ได้นะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็น Bluetooth เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับ วิทยุต่างๆ ใช้งานได้เป็นปกติเชื่อมต่อรับสายวางสายโทรศัพท์ได้หมด มาดูในส่วนของหน้าตัววิทยุต่างๆ ปุ่ม shortcut ไม่ว่าจะเป็น Radio Media Navi Telephone แล้วก็ตัว Vehicle Setting ทุกอย่างทำงานได้ครบสัญลักษณ์ไม่ลอกไม่ล่อน ไม่ลางไม่เลือนเลย เปิดปิดตัวจอผ่านตัวปุ่มกลางคำว่า on ตรงนี้ ลงมาด้านล่างครับ ในส่วนของโหมดการขับขี่ครับ มีด้วยกันถึง สาม โหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sport Eco แล้วก็ Manual นะครับ มี Auto Start Stop มาให้ด้วย ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลางครับ กดแบบนี้นะฮะ ต่อเนื่องมาดูในส่วนของ Air Condition ครับ Air Condition ของเจ้า ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ สีแดงคันนี้นะครับ เป็นแอร์แบบโซนเดียวครับ สามารถปรับองศาได้จากทางด้านซ้ายโดยการหมุน ตัวองศาก็จะเปลี่ยนไปในส่วนของหน้าจอด้วย ส่วนความแรงจะอยู่ทางด้านขวาครับ ความแรงมีถึง หก ระดับเลยทีเดียว ขึ้นมาทีละจุดห้าจุดห้า สอง สาม สองจุดห้า สามจุดห้า สี่ สี่จุดห้า ถึง หก เลยนะครับ เย็นมากจริงๆนะครับ เนี่ยแอร์เย็นมาก ปุ่ม command ต่างๆ ใช้งานได้ครบนะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา หมุน scroll ได้ทุกอย่างทำงานเป็นปกติหมด ที่เท้าแขนก็สามารถเลื่อนได้นะครับ เวลาเดินทางไกลก็เลื่อนมาด้านด้านหน้าได้ทำให้ตัว แขนของเราเนี่ยวางแล้วมันรู้สึกว่าโอเคสบายมากขึ้นนะฮะมาดูในส่วนของด้านบนครับด้านบนของเจ้า ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ AMG ครับเพราะฉะนั้นจะมาพร้อมกับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof บานใหญ่ครับ step แรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของม่านบังแดดนะครับเลื่อนไปแล้วนะครับตัวม่านเลื่อนไปเรียบร้อยเราอยากจะให้ตัวกระจกเลื่อนเปิดก็กดอีกทีครับทำงานแบบอัตโนมัตินะฮะไม่รั่วไม่ซึมเรารับประกันแน่นอนทาง คิว ซี ของเราค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะครับรถที่มีหลังคาแก้วต่างๆก็ต้องตรวจสอบให้ดีก่อนส่งมอบไปถึงมือลูกค้านะครับอ่ะโอเคด้านหน้านะครับความสวยงามชัดเจนนะครับ mileage ลืมบอกครับวันนี้ที่ผมรีวิวนะครับ mileage คันนี้ที่ผมได้มาเนี่ยปี สิบสี่ จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า ครับ หนึ่งแสนเก้าพันสองร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะต่อมาเดี๋ยวผมจะลองไปนั่งด้านหลังดูนะครับแล้วคลิปที่แล้วแล้วมาใครเคยเห็นผมนั่งรู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไงแต่คันนี้จะลองนั่งอีกสักครั้งลองตามไปดูครับ เข้ามาแล้วครับทางด้านท้ายของเจ้า ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ ครับเบาะแถวที่สองนะครับนั่งหลังตรงเลยครับเพราะว่าตัวพนักพิงของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความลาดชันสักนิดนึงนะครับ legroom ไม่เหลือครับเข่าเนี่ยชนกับตัวเบาะหน้าเรียบร้อยแต่ว่ายังดีครับด้านล่างเนี่ยเท้าของเราสามารถสอดไปใต้เบาะตัวคนขับและคนนั่งได้นะครับ headroom เช่นเดียวกันครับเหลือประมาณแค่นี้เองด้วยความสูงของผมเนี่ยราวๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรนะครับก็นั่งสภาพประมาณนี้นั่งในเมืองพอได้ครับแต่ว่าถ้านั่งออกต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะมีความความเมื่อยล้าเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคนตัวใหญ่นะครับแต่ว่าถ้าคนตัวเล็กเนี่ยผมว่าไม่มีปัญหาแน่ตรงกลางจะมีในส่วนของช่องเก็บของต่างๆเล็กๆน้อยๆมีมาให้มี power outlet มาให้หนึ่งช่องสามารถเสียบชาร์จแบตเตอรี่ได้แล้วก็ในส่วนของการเก็บเหรียญต่างๆเล็กๆน้อยๆได้หมดทุกอย่าง ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ มาพร้อมกับที่เท้าแขนครับสูงครับที่เท้าแขนนะฮะต้องยกไหล่ขึ้นนะครับถ้าอยู่ต่ำลงอีกนิดนึงน่าจะสบายกว่านี้นะครับแต่ว่าตัวที่เท้าแขนของเขาจะมีในส่วนของที่วางแก้วมาให้ถึงสองใบด้วยกันแล้วก็ในส่วนของพลาสติกที่วางแก้วต่างๆสมบูรณ์ครับรวมถึงตัวหนังเขาด้วยนะครับได้ด้วยทุกอย่างนะครับเย็บแบบสมบูรณ์แล้วก็ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับสภาพเบาะของเจ้า ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ จะเป็นสภาพเบาะแบบหนังแท้เดินด้ายแดงสลับ Alcantara ที่มีอยู่ตรงกลางตรงนี้ตัวเบาะของเขาครับ ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ สามารถพับได้เป็นลักษณะแบบหกสิบและสี่สิบนะครับฝั่งผมก็พับได้นะครับฝั่งซ้ายก็พับได้พับราบมาได้เลยครับสามารถจุของบรรทุกของได้เยอะมากกว่าเดิมเลยทีเดียวนะครับก็เป็นรถที่วัยรุ่นใช้ดีนะวิ่งในเมืองต่างๆนะครับผู้หญิงสาวๆน่าจะชอบกับเจ้า ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ นะที่เป็นลักษณะซีดานออกอารมณ์คูเป้หลังคาด้านหลังเนี่ยลาดเอียงอย่างนี้เลยนะครับเท่ๆสวยๆใช้ในเมืองเรียกว่าถนัดไม้ถนัดมือแน่นอนครับสุดท้ายผมจะพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์เจ้า ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ หน้าตายังไงตามไปหน่อยครับ สุดท้ายและท้ายสุดครับ เราจะมาดูในส่วนของเครื่องยนต์ครับ เจ้า ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ นะครับ เปิดมาแล้วครับ โอ้โห นี่เลย เดิมๆครับ จากตัวเจ้าของเดิมครับ ยังมีร่องรอยความสกปรกการใช้งานมาแล้วนะครับ แต่สภาพเครื่องยนต์การทำงานของเครื่องยนต์ค่อนข้างที่จะดีนิ่งและเงียบเลยนะครับ มาดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงครับ เดิมแน่นอนนะครับ ไม่มีรอยแกะรอยไขเลยนะครับ รวมถึงน็อตแก้มข้างด้วยสวยมากนะครับแผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานครับ ตัวซีลยาแนวต่างๆนะครับ ใช้นิ้วจิกเข้าไปได้ นิ่มๆ นี่สุดยอดเลย ห้องเครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลยนะครับ ตัวลูกรอกสายพานเองต่างๆ ท่อยางท่อน้ำต่างๆ สมบูรณ์สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดไม่มีอาการผิดปกติใดๆทั้งสิ้น เครื่องไม่กระตุกเกียร์ทำงานดีเยี่ยมเลยนะครับอ่ะฝากไว้ด้วยครับผมสำหรับใครที่มองหาครับ รถใช้งานในเมืองวิ่งต่างจังหวัดก็โอเคนะสำหรับสาวๆต่างๆ หรือว่าผู้ชายตัวเล็กที่เริ่มอยากจะได้ Mercedes-Benz ไว้ใช้เป็นคันแรกนะครับของชีวิตเริ่มต้นด้วย ซี แอล เอ ก็น่าจะดีไม่น้อยนะครับ คันนี้มันคือ Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ AMG Dynamic ครับ ตัวรถคศ สองพันสิบสี่ จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า ครับ ราคาผมเปิดไว้ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ มาพร้อมดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และมี warranty หลังการขายให้ หนึ่ง ปี หรือ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรเลย บริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรีทั่วประเทศนะครับ ยางแตกแบตหมดน้ำมันหมดอยู่ในรถไว้ครับ ล็อกรถให้ดี โทรหาเจ้าหน้าที่เดี๋ยวมีคนมาช่วยเอง วันนี้ผมฝากไว้ด้วย ใครที่สนใจนะครับ โทรเข้ามาเลย ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 และช่องทางทางออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube รวมถึง TikTok ครับ AB Premium Motor กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ เอ บี ด้วยนะฮะ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.